การบันทึกรายการค้าของปี 2558 นะคะ วันที่ 2 มกราคม ขายเชื่อ iPhone 6 เครื่องละ 23,000 บาท จำนวน 2 เครื่อง ให้กับบริษัทสยามโฟน จำกัด โดยออกใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้ เลขที่อ้างอิง SI 0001/00002 อันนี้นะคะเราจะเข้าที่ระบบขายและรับจองสินค้า กดที่ปุ่ม Workflow จะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะคะ ไปที่ invoice สินค้า คลิกเลือกที่ขายเชื่อนะคะ คลิกโอเค ก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะคะ จะมีใบเอกสารอยู่ 1 ใบนะคะ ที่เราคีย์ไว้แล้ว 99801 นะคะ อันนี้เราจะกด F3 เพิ่ม เลขที่และเลขที่อ้างอิงนะคะ ไม่ต้องคีย์ไปคีย์ที่วันที่เอกสารค่ะ 02 01 58 ลูกค้ารหัสนะคะ กดจุด Enter อันนี้เราเลือกบริษัทสยามโฟนจำกัด Enter เลยค่ะ ยอดหนี้ขณะนี้นะคะ 0 บาท คลิกโอเค ใช้รหัสสาขาของลูกค้าในรายงานภาษี คลิก Yes นะคะ โปรแกรมก็จะดึงชื่อย่อลูกค้ามาให้นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะไปคีย์ที่คอลัมน์ T ค่ะ อันนี้คีย์1นะคะ สินค้าสำเร็จรูป ไปที่ชื่อสินค้านะคะ กดจุดและ Enter ค่ะ อันนี้เราจะเลือก iPhone 6 นะคะ ตามโจทย์ โปรแกรมนะคะก็จะดึงรหัส B-01 ชื่อสินค้า iPhone 6 มาให้ จำนวนนะคะ 2 เครื่อง ระบุจำนวนสินค้าและหน่วยนับนะคะ 2 เครื่อง ต่อ 1 เครื่องเท่ากับ 1 เครื่อง คลิกโอเคค่ะ ราคาหน่วยนับ 23,000 บาท มูลค่ารวมก็ 46,000 อันนี้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คลิก F10 บันทึก โปรแกรมก็จะบันทึกข้อมูลนะคะ ก็จะมีลงบัญชีอัตโนมัตินะคะ ใบที่ SI 0001/0002 ตั้งลูกหนี้สยามโฟน ชื่อบัญชีลูกหนี้การค้าจำนวนเงินเดบิต 49,220 บาท ขายเชื่อเครดิต 46,000 ภาษีขาย 3,220 บาท คลิก F10 บันทึกค่ะ อันนี้เราจะพิมพ์นะคะ ลองพิมพ์ดู คลิก Yes ค่ะ เลือกใช้แบบฟอร์มแบบ SI-01-K2 นะคะ ที่ด้านหลังจะวงเล็บว่าต้นฉบับค่ะ คลิกโอเค เราจะดูใบเอกสารนะคะ เลือกที่จอภาพแล้วกดปริ้นเลยค่ะ ก็จะมีใบเอกสารมาให้ดูนะคะ เป็นใบกำกับภาษี ใบส่งสินค้า ใบแจ้งหนี้นะคะ เลขประจำตัวผู้เสียภาษี บริษัทสยามโฟนจำกัด รหัสสินค้า B01 iPhone 6 2 เครื่อง 23,000 บาท จำนวนเงินรวมก็ 46,000 บาท อันนี้เราจะไม่มีแค่ตราของบริษัทนะคะ เมื่อเสร็จแล้วกดปิดเลยค่ะ ก็จะขึ้นมาให้คีย์ข้อมูลใหม่นะคะ อันนี้เราจะไม่คีย์ต่อกด Escape ออก กด Yes เราก็จะได้ใบเอกสารสินค้านะคะ เลขที่อ้างอิง SI 0001/00002 นะคะ จำนวนเงิน 49,220 บาทนะคะ อันนี้เราจะไม่คีย์ต่อกด Escape ออกค่ะ กด Cancel ค่ะ ก็จะเสร็จแล้วนะคะ